เอาละครับกลับมาเจอกับผมเช่นเคยนะครับกับ เอ เฮฮา วันพีช โอ้ยคลิปนี้ท่าทางจะพูดไม่ชัดนะครับอาการไข้ยังไม่หายเลยเป็นน้ำมูกเนี่ย เอ่อแต่เอาเป็นว่าวันนี้จะมาทำคลิปให้หายคาใจก็แล้วกันนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วผมได้เล่าถึงความผิดปกติของร่างกายของหนวดดำ ก็เป็นอันเข้าใจกันหมดแล้วนะครับแต่ทีนี้เพื่อนๆก็ยังสงสัยอยู่ว่าเบอร์เจสมันต้องจะฆ่าลูฟี่เพราะคิดว่าลูฟี่กินผลเมระเมระเข้าไปซึ่งมันก็รู้อยู่แล้วครับว่าลูฟี่ก็มีพลังจากผลโกมุโกมุอยู่แล้ว เพื่อนๆเลยคิดว่ามนุษย์คนหนึ่งสามารถกินผลไม้ปีศาจได้ถึงสองผลหรือเปล่า แบบทุกคนก็สามารถรับพลังจากผลปีศาจได้ถึงสองผลเหมือนกับหนวดดำใช่ไหม คำตอบคือไม่มีทางเป็นไปได้ครับเพราะตอนที่ซาโบ้ได้กินผลเมระเมระเข้าไป ในตอนนั้นเบอร์เจสมันรู้แล้วครับว่าไม่ใช่ลูฟี่แต่เป็นคนของคณะปฏิวัติอ้างอิงจากมังงะตอนที่เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ครับทีนี้พอเบอร์เจสมันไม่ได้พลังจากผลเมระเมระมาเป็นของตัวเองมันก็เลยจ้องจะจัดการลูฟี่แทนครับจากมังงะตอนที่เจ็ดร้อยแปดสิบหกมันเป็นตอนที่เบอร์เจสตั้งใจจะฆ่าลูฟี่เพื่อจะแย่งพลังจากผลโกมุโกมุครับเพราะเบอร์เจสมันรู้แล้วว่าคนที่กินผลเมระเมระเข้าไปไม่ใช่ลูฟี่ มันก็เลยเปลี่ยนแผนคิดจะแย่งพลังจากผลโกมุโกมุมาเป็นของตัวเองแทนแต่ซาโบก็ได้โผล่เข้ามาช่วยลูฟี่ได้ทันเวลาพอดีครับหลังจากนั้นเบอร์เจสมันก็ได้รู้ว่าคณะปฏิวัติที่กินผลเมระเมระเข้าไปก็คือซาโบนั่นเองครับ และก่อนหน้านี้ในตอนที่เจ็ดร้อยสามลูฟี่ได้พูดคุยกับแฟรงกี้ถึงผลเมระเมระลูฟี่ได้เสนอให้แฟรงกี้กินผลเมระเมระเพราะลูฟี่ไม่ต้องการให้คนอื่นได้รับพลังจากผลเมระเมระที่เป็นของดูต่างหน้าของพี่ชายเขานั่นเองครับแต่แฟรงกี้ก็ได้ปฏิเสธไปโดยให้เหตุผลว่าเขายังอยากว่ายน้ำได้อยู่ครับลูฟี่ก็เลยพูดขึ้นว่าเขากินผลโกมุโกมุเข้าไปแล้วจึงไม่สามารถกินผลเมระเมระเพิ่มได้อีกครับ ใช่แล้วครับนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ของแกนไลน์ก็เคยพิสูจน์มาแล้วว่ามนุษย์ธรรมดาที่เคยกินผลไม้ปีศาจเข้าไปแล้วจะไม่สามารถกินผลไม้ปีศาจเพิ่มได้อีกเพราะร่างกายไม่มีที่พอที่จะรับพลังจากผลปีศาจอีกผลได้นั่นเองครับและนอกจากนี้นะครับมันโก้ก็เคยพูดไว้อีกด้วยว่ามนุษย์ธรรมดาไม่มีทางเป็นไปได้อย่างเด็ดขาดที่จะสามารถมีพลังพิเศษได้ถึงสองอย่างในคนคนเดียวครับแต่ในกรณีของหนวดดำมันพิเศษกว่าครับเพราะร่างกายของมันผิดปกติ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สรุปคือมนุษย์ธรรมดาไม่มีทางกินผลไม้ปีศาจได้ถึงสองผลครับ ในหนังสือวันพีชก็มีเฉลยไว้เยอะแยะเลย ที่ผมพูดมาทั้งหมดก็เหมือนกันครับ ข้อมูลมาจากหนังสือทั้งนั้น เอาเป็นว่าเข้าใจแล้วนะครับ และสำหรับช่วงนี้นะครับ ทุก channel เลยผมเห็นเงียบกันหมด เพราะไม่มีข้อมูลใหม่ๆเลยครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาไขข้อข้องใจที่เพื่อนๆสงสัยก็แล้วกันนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้ว เดี๋ยวผมแปะวิดีโอไว้ท้ายคลิปให้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย